กันในวันนี้ครับ น้องฟานุชนั้นอยู่ในมุมน้ำเงินนะครับ ส่วนน้องวริษฐาอยู่ในมุมแดงครับ ก็ ขั้นตอนของการเทสเกาะไฟฟ้านั้นก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มครับนาทีเดียวเท่านั้นนะครับในแต่ละยก เพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้องเดินหน้านะครับไม่มีเวลาให้ได้ ดูเชิงกันมากเท่าไหร่นะครับเอาละครับ เป็นฝ่ายได้เดินเข้าหานะครับวริษฐา ยังยกขาหน้ากันเอาไว้ได้ครับฟานุส พยายามจะเตะสูงแต่ว่ายังป้องใช้แขนนะครับป้องกันเอาไว้ได้ครับ เดินเข้าหา แล้วเล่นแต้มใหญ่พยายามจะเตะ เข้าลำตัวแต่ยังไม่ผ่านบล็อกครับทางด้านวริษฐา ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับเหลือแค่20วินาทีเท่านั้นครับในยกแรก แต้มเดียวนี่อาจจะตัดสินต้องมีสมาธิครับไปเสียสมาธิเมื่อสักครู่แล้วโดนเลยเนี่ยแหละครับ2คะแนนครับวรนิษฐาได้นะครับ แล้วเวลากำลังจะหมดแล้วครับโอ้โหเนี่ยแหละครับไป เสียสมาธินิดเดียวครับเรียบร้อยเลยครับยกแรกครับเป็นวรนิษฐาครับเอาชนะไปก่อนครับ2-0เอาละครับกลับมาในยกที่2นะครับ เป็นวรนิษฐาครับที่เอาชนะไปก่อนได้เปรียบแล้วนะครับยกนี้ฟานุชจะ พลาดไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างแล้วแล้วพยายามจะเล่นแต้มสูงนะครับ แต่ว่ายังถอย ไปตั้งรับได้ดีครับวรนิษฐา นี่ครับนี่ซ้ายเมื่อสักครู่แล้วขวาซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหทั้งลำตัวแล้ว ศีรษะครับ โอ้โหแล้วสวนกันมาช็อตนี้3คะแนนครับโอ้โห เข้าไปไม่ทันระวังแล้วครับเปิดการ์ด โดน3คะแนนโดยวริษฐาเลยครับ นี่ครับแล้วซ้าย2ครั้งของฟานุสนั้นไม่ได้ด้วยมาได้คืนช็อตนี้ครับ เมื่อกี้วรนิษฐามุมแดงครับเตะ แล้ว ชูมือมั่นใจนะว่าโดนที่ head guard นะครับก็เป็นคนขอเรียก challenge เป็นคนส่งสัญญาณให้โค้ชนะครับใช้สิทธิ์ challenge นะครับ3 เท่ากันนะครับในช่วงยก แรกแล้วเหลือเวลาแค่7วินาทีสุดท้ายเท่านั้น เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับฟานุชในมุมน้ำเงินในยกที่2แต่ว่า จังหวะออกอาวุธนั้นอาจจะยังไม่จัดแจ้งเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูวิดีโอรีวิวกันครับ ขวาตรงนี้ครับ ได้ด้วยครับ แล้วสิทธิ์ในการ challenge ก็ยังได้คืนด้วยนะครับการ์ด แล้วก็ได้3คะแนนครับโอ้โหแล้วเวลาเหลือให้แก้ตัวแค่7วินาทีเท่านั้นครับฟานุช โอ้โหโดนเข้าไปอีกแล้ว3คะแนนเข้าที่หน้าครับ กลายเป็นว่ายิ่งเดินยิ่งโดนครับ แล้วในมุมของน้องฟานุชเองโค้ชก็ ขอใช้สิทธิ์ดูวิดีโอรีวิวเลยครับ ก็มั่นใจว่าเดินช็อตเมื่อสักครู่นี้ เตะโดนที่ head guard ของวรนิษฐานะครับ ถ้าได้ต้องบอกว่า17วินาทีสุดท้ายเนี่ย สนุกแน่ครับ เดี๋ยวดูกันครับว่า โดนไม่โดนครับ ซ้าย ไม่โดนนะครับ การ์ดก็จะถูกลิฟต์ไปแล้วครับแล้วก็เรียบร้อย หมดเวลาครับ ก็เป็น น้องวรนิษฐาฤทธิ์ประดิษฐ์โชคนะครับจากโรงเรียนสตรีนนทบุรีครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไป ด้วยสกอร์2-0 ยกนะครับ คะแนน2-0 แล้วก็9-3ครับก็จะผ่านเข้ารอบไปเจอกับทันชนกพ่วงเขียวนะครับจากโรงเรียนสมุทรปราการ